นี่ก็น่าจะเป็นกฐินสุดท้ายของปีนี้นะครับ แล้วก็ที่พิเศษสุดๆก็คือเป็นการแห่กฐินทางน้ำครับ ซึ่งเฮาก็จัดติดต่อกันมาเป็นปีที่ 2 แล้ว ทอดถวายณวัดราชโพนเงินบ้านโพนแพงของเฮา ขบวนกฐินนะครับก็แห่ทวนกระแสน้ำโขงนะครับขึ้นไปจากท่าน้ำวัดราชโพนเงินของเฮาผ่านท่าน้ำบ้านหนองแก้วบ้านตาลชุ่ม แล้วก็จุดตั้งขบวนของเฮาจะอยู่ที่บ้านท่าม่วงนะครับ โดยการสนับสนุนจากหน่วยเรือสถานีเรือ รัตนวาปีของเฮาแล้วก็ส่วนงานปกครอง และนำขบวนโดยเรือยาวขนาด 12 ฝีพายของบ้านโพนแพงของเฮาซึ่งงานนี้ ทางบ้านโพนแพงของเฮาก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอพ่อเมืองของเฮามาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ขบวนแห่องค์กฐินนะครับใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ 7 โมงเศษๆเกือบ 8 โมงอะครับ ก็ล่องลงมาเรื่อยๆจนประมาณเกือบ 10 โมงเช้าครับ กลับมาถึงท่าน้ำวัดราชโพนเงินของเฮา บรรยากาศแบบนี้บ่งบอกเลยว่านี่คือที่มาของคำว่ากฐินสามัคคี บ่ว่าผู้ใดก็สามารถมาร่วมบุญ ร่วมขบวนเดียวกัน เพราะเฮามีเป้าหมายเดียวกันก่อให้เกิดความสมานสามัคคี จากนั้นเฮาก็แห่องค์กฐินนะครับ รอบอุโบสถจำนวน 3 รอบ เมื่อครบ 3 รอบเฮาก็เคลื่อนขบวนเข้าสู่ศาลาการเปรียญ เพื่อเข้าสู่พิธีการทอดถวาย จากนั้นพิธีการก็ดำเนินไปตามขั้นตอนครับ ปีนี้ได้ยอด กฐินนับได้เป็นจำนวนเงิน 193,924 บาทครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญกุศลนี้ไปถึงสุผู้สุคนรวมถึงพี่น้องที่ติดตามเพจและก็ช่อง YouTube ที่นี่รัตนวาปีด้วยนะครับ อย่างที่บอกข้างต้นนะครับนี่ก็น่าจะเป็นบุญกฐินสุดท้ายของปีนี้ เพราะมื้อนี้ก็เป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่สามารถทอดกฐินได้ตามพุทธบัญญัตินะครับ จากนั้นช่วงแลงเฮาก็มาร่วมกันลอยกระทงนะครับณท่าน้ำวัดราชโพนเงินของเฮา โดยมีท่านนายอำเภอนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชน ลงเรือลอยกระทงสายกัน บรรยากาศถือว่าสวยงามอีหลีครับ นี่ก็ถือว่าจบแบบครบสมบูรณ์แบบนะครับ อิ่มบุญอิ่มสุข ไปนำกัน สาธุบุญนำกันเด้อครับพี่น้อง